ถ้าคุณอยากสั่งจิตคนเจ้าชู้ให้หยุดอยู่ที่คุณคนเดียวกฎของการทำให้คนเจ้าชู้มันคลั่งไคล้คุณมีหน้าที่เดียวทำให้คนเจ้าชู้คลั่งไคล้ครับคนเจ้าชู้เนี่ยชอบไล่ล่าบวกกับชอบให้คุณเลอค่าถ้ามีเวลา10 นาทีระหว่างต้องพยายามตามเช็ค GPS ของคนเจ้าชู้กับการนั่งตะไบเล็บให้คุณเลือกการตะไบเล็บครับแต่อย่าไปไล่ล่าครับเพราะนั่นมันคือนิสัยของคนเจ้าชู้มันชอบไล่ล่าครับมันชอบเอาชนะครับ 2.2 คือคนเจ้าชู้เนี่ยครับชอบคนที่คาดเดาไม่ได้ คนเจ้าชู้จะคิดว่าความยากนี่มันคือรางวัล คน9ประเภทที่คนเจ้าชู้จะยอมสยบศิโรราบ1ครับประเภทคนที่สร้างความตื่นเต้นท้าทายให้กับเขาครับคนที่ให้อิสระแก่มัน คนที่อ่านอารมณ์เก่งครับคุณดูมีเสน่ห์ครับ ทำตัวให้ดูดีนะครับเมื่อเขาอยู่ด้วยแต่ไม่ใช่อ่อนแอนะครับพึ่งพาเขามากจนเกินไปนะครับจนเขาต้องดูแลตลอดเขาชอบคนที่เล่นตัวจำไว้เขาชอบความสนุกสนานเฮฮามีพลังนะครับเป็นคนที่คุยเก่งเอาใจเก่งหยอดเก่ง คนที่ลึกลับน่าค้นหาครับนะมีมุมลึกลับน่าค้นหาคือมันมี พื้นที่ส่วนตัวนะครับนี่ข้อที่9นะครับเป็นคนฉลาดครับไม่หลอกง่าย
ถ้าคุณต้องการให้แฟนคลั่งรักครูคมเคยสอนไว้ในคอร์สจิตวิทยาสายมืดกับความรัก ราคาเต็มของคอร์สนี้เนี่ย 8,900 บาทครับ โปรพิเศษเฉพาะคลิปนี้อยู่ที่ 990 บาทครับ ใครสนใจก็ capture คลิปนี้แจ้งแอดมินได้ที่ LINE แอดได้เลยครับ